สวัสดีครับ วันนี้มีรถตู้มารีวิวหนึ่งคันครับผม วันนี้ผมได้มาจาก โคราชนะครับ เขามาส่งเมื่อวานนี้ นะครับก็ขี่มาเองนะครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดโคราชส่งที่อำเภอกบินทร์บุรีนะครับสองร้อยกิโลก็ขี่มา สบายนะครับ ถือว่าเป็นการเทสรถด้วย นี่รอบข้างรถก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้สีก็ผุตามกาลเวลานะครับ สภาพสีก็ตามกาลเวลานะครับ รถตัวนี้เป็นรถ Toyota Hiace นะครับ หัวจรวด ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณสามสิบเอ็ดปีแล้ว นะครับ นี่สภาพภายในภายนอกนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับล้อไม่ใช่ล้อเดิมนะครับ ใส่ล้อมาห้าวง นะครับขอบยงขอบยางก็ใช้ได้อยู่ครับ เลื่อนปิดได้ปกติ อันนี้มีแหลก เพิ่มมาให้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องต่อแหลกเอง แต่ว่าหลอกแหลกมันเป็นแบบเชื่อม เนาะเชื่อมไว้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา หลังคาโน้ตนะครับ มาใส่ ครับดูก่อนว่าว่าจะขายต่อหรือเปล่านะครับ ที่แรกซื้อว่าจะมาขายต่อ นะครับ แต่ว่าลูกสาวบอกว่าชอบนะครับ ผมก็อาจจะทำรถนอนนะฮะ สภาพนะครับ เราดูสภาพภายในนะฮะ ข้างในก็โอเคครับ ไม่ได้เละเกินไป นะครับเห็นราคาอื่นแล้วโดยทั่วไปแล้วมันจะเละกว่านี้อีก เนาะแอร์เป็นแอร์ชุดใหม่นะฮะ แอร์ไม่ใช่แอร์เดิมนะ เดี๋ยวไปดูประตูฝั่งโน้นครับ ไฟเฟยอะไรติดหมดนะฮะ นี่ก็ติด เดี๋ยวไปดูภายใน ฝั่งโดยสารก่อน นี่ กระจก กระจกหมุนโอเคฮะหมุนได้ปกติ ลื่นไหล ไม่ฝืด แต่ว่าเขาต่อสายไฟอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่ ผมอาจจะเลื่อนดูนะฮะ สายอะไรบ้างก็ไม่รู้ อ๋อ ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะ โอ้อันนี้ก็จะเปิด ต้องงัดนิดนึงนะฮะ นี่เป็นภายในนะฮะ เบาะสามแถว เบาะสี่แถวครบครับ เราถ้าขายได้ก็จะขายนะครับ ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะเก็บทำเป็นรถตู้นอนนะฮะ อันนี้มีเครื่องเสียงอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรื้อออกนะฮะ มันน่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ นี่ครับภายในประมาณนี้นะฮะ เบาะเบลมีหมดทุกคันทุกตอน นะครับต่อภาษีได้ปกติ เนาะ นะครับ ดอกยางก็ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งครับ ไม่ได้สวยมาก เนาะ ครับภาษีหมดปี สองพันหกร้อย ห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอ้เดือนพฤศจิกายน ขี่ได้ยาวๆเล่มเล่มมีนะครับเล่ม เล่มชุดโอนพร้อม นี่เล่มชุดโอน มีหมดครับ ตรงเล่มนะครับเมื่อคืนตรวจเช็คแล้ว ประมาณนี้ เนาะเดี๋ยว ให้ดูรอบๆรถอีกทีนึงครับผม ประมาณนี้ โครงสี ก็มีผุตามกาลเวลา รถสามสิบกว่าปี ประมาณนี้เครื่องดีมากครับเครื่องดีเสียงไม่ดังเมื่อกี้ ถ้าเขาขี่มาไกลขนาดนี้เขาว่าเคยขี่ไปภูเก็ตด้วย นะครับน้ำมันก็ตกเฉลี่ยลิตรละ สิบเอ็ดโลลิตรเออสิบเอ็ดโลลิตร โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูติดหรือเปล่า การสตาร์ทนะครับเราก็เปิดกุญแจตรงนี้ก่อนครับ รอให้ไฟตรงนี้มันเผาหัวเสร็จก่อน รอให้มันดับอ่าพอดับแล้วก็สตาร์ท อ่าทีเดียวติดครับผม ติดง่ายนะฮะ เจ๋วเลยนะครับ ให้ผมเปิดราคาเท่าไหร่ดี มาดูรอบๆนะฮะ โทษ ไปท่อ เออพอได้เล่าๆหน่อย นี่ครับฟังเสียงรอบๆนะครับผมเสียงเครื่อง ใช้ได้อยู่แล้วเสียงเครื่อง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม เปิดยังไงวะ ลืมนะฮะ เดี๋ยว เปิดยังไงโอ้กดลงตรงนี้ ครับภายในเครื่อง น้ำไม่ดันนะฮะ ไม่กล้าเปิดตอนนี้ปิดไฟอยู่ ถึงจะเปิดได้ น้ำไม่ดันนะฮะ โว่าสตาร์ทเมื่อกี้ อันนี้วิ่งไกลสบายนะครับผม อ่าเขาวิ่งมาจากนครโนนโนนไทยครับ โนนอำเภอโนนไทยส่งกระบินครับผมสองร้อยกว่าโลสบายครับ ข้างในประมาณนี้ฮะ ล็อกล็อกล็อกนี้ฮะ นี่ครับการเข้าเกียร์ ก็ง่ายมากครับผม เมื่อคืนลองเอาไปเทสแล้ว นี่พวงมาลัยก็ power นะครับ เกียร์อะไรความร้อนขึ้นหมดนะครับ น้ำมันมีปัญหานิดหน่อย โอเคประมาณนี้ครับผมรถตู้ camper van ในอนาคต เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรต่อนะครับคอยติดตามอีกทีหนึ่งนะ นะครับนี่ ภายในก็จะประมาณนี้ มีเบาะไม้สามแถว นะเดี๋ยวผมจะรื้อออกให้หมดเลย เออรื้อออก นะครับทำเป็น เตียงนอน นะครับ อ่าดูแบบมาแล้วเตียงนอน นะตรงนี้ก็ อาจจะเป็นทำเป็นราวเป็นเคาน์เตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับงบประมาณตัวนี้ซื้อมาใช้เงินหมดแล้ว นะครับคงจะทำที่นอนเองนะฮะตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะทำอะไร จะพาลูกเที่ยวได้ไหม เดี๋ยวไปดูกัน เนาะ ครับซึ่งแต่ก่อนผมใช้คันนี้อยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะถอดจากคันนี้ เอามาใส่ นะครับ เออ ดูสิว่ามันจะไปอยู่บนหลังคาตัวนั้นมันจะเท่ไหม นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ